เนื้อผัดพริกแกงทำเองครับผม ไปกันเลย ก็เอาตะไคร้นะครับ มาซอยหั่นให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยรากผักชี ขมิ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ข่านะครับผม เตรียมเครื่องปรุง แล้วก็ฉีกพวกใบมะกรูดใส่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เตรียมเครื่องปรุง ยังขาดตัวหอมแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะซอยใส่ทีหลังนะครับ เอาเครื่องปรุงมาลงครกทั้งหมดเลยนะครับผม ของผมก็จะยกเว้นตัวหอมแดงไว้นะครับ เอามาตำก่อน เนื่องจากกลัวมันกระเด็นนะครับ อันนี้ก็เมื่อละเอียดแล้วก็เอาหอมแดงนะครับผม ตามด้วยกะปิครับผม โขลกให้เข้ากัน แล้วก็จัดเตรียมเนื้อนะครับผม จัดไว้เป็นเนื้อวัวนะครับผม ตั้งหม้อใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำเครื่องพริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ มาคั่วให้หอมตามด้วยเนื้อนะครับผม ก็ความสุกแล้วแต่ชอบเลยครับผม แล้วก็เติมพวกผงนัวนิดหน่อยนะครับ น้ำปลานิดหน่อยตามรสชาติที่ชอบเลยครับผม เมื่อทำเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ คนๆๆ สักครู่หนึ่งก็พอเลย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ความสุก แล้วก็จัดเตรียมจัดเสิร์ฟเลยครับ อันนี้ก็จัดเตรียมพร้อมเสิร์ฟนะครับผม โรยด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อยนะครับ ผมก็หุงข้าวไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดเตรียมจัดจานกันเลยนะครับ ใส่ไปเยอะๆ นะครับผม นี่ผมก็จัดเตรียมเรียบร้อยครับผม มีไข่ต้มแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ก็